สวัสดีค่ะพบกับช่องแก้มปนัดดาลำเพลินโชว์ Official ค่ะพ่อแม่ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านใคร เอ้ย เอ้ยสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าไอเดียเอ้ยเนเน่
โอ้ย กินเขาไป
เออบอแวะมา บ้า
กินเหนียว
บรรยากาศโคตรดี
กินหนีมันจังแจง
วันนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน
ไหนไหนบอกว่ามาถึงงานแม่มาดิ
สวัสดีค่ะ มีตรงไข่มาก่อน
แม่มาดิจ้า
มีตรงไข่มีตรงไข่แล้วเด้
อืม
เนเน่
เออ
เนเน่
บอกว่าสิกินเนาะโอ้แก้ว แก้ว
เนเน่
แก้วแก้วแก้ว
ให้น้องให้น้องให้น้องใช้คลิปให้ลูก
เดี๋ยวอัน ไปนั่งกินข้าวหันก็ได้นี่
สวัสดีครับ
โอ
กินเดือน้ทีหลังจังแก่งกัน
แม่นะครับ
อ่ะ
เออเพชรจ้าใส่ชุดหยังนี่ลูก
เอาเนเน่
เอานี่นี่ไปใส่บาทนี่เอา
เนเน่
เอานี่บ่นี่นี่อย่าว่าอย่าแกล้งลูกสาวอย่าแกล้งเอานี่บ่เอาบ่
แม่ อันนี้
เออเอออันนี้เนเน่อันนี้เนเน่
แม่นอย่าแกล้งลูกสาวคนเล็กข่อยนั่นนี่
เออ
มาแล้ว
อหย่างหัวจะเตือนดิ
ห้องก็ตื่นนี่ก็ห้องก็ตื่นนี่มานำหมด
ก็ตื่นเพื่อน
คุ้มโปงไว้กับบ้าน
อาบน้ำแล้วก็นอน อาบน้ำแล้วก็นอน
เนี่ยจำก็บักขามต้นนี้ได้ เห็นในคลิปอยู่
ในสดกัน
อหย่างไรสดมองนี่แต่
การเอานี้นี่
อ่ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับใกล้ๆงานนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าดีเดมาอยู่บ้านน้องบ้านลูกบ้านเต้า
โอ้ คุณแม่
ตรง
อือเนี่ย
หมูมาฮอดแล้วมาเสิร์ฟเลยว่ะ ปาด
เด็กน้อยบ่ลุกจักเที่ยแม่นอนดีหลาย
มันก็อยู่นอนแล้วก็นอนอะไรก็ได้
อยากมาตะเวียนอยู่เด้แต่ว่าหั่นเด็กน้อยบ่ลุกจักเที่ย
โอ้ มักมักบรรยากาศนะคะ ว่ะ
นี่กันเลยลูกบอล โอ้
เอา
ลูกว่าแทงเราเล่นเด็กหวน
ว่า
ว่าอัน
เออบอกได้ว่า
บ่กินเด้อต้มไก่อ่ะมันมันใส่เครื่องปรุง
เออ
ต้มไข่ไว้ให้ในละสองหน่วย
โอ้โอ้
มีอีหลี
ตรงอีหลีแล้วอ่ะ
แม่แถมให้หน่วยหนึ่ง <laughs> เนี่ยอย่าลูกสาวอ้วน
ต้มอีหลีค่ะต้มอีหลี
อืม
อยู่ในช่วงลดหุ่นอยู่ในช่วงลดสี่สิบสองโล
ตอนนี้กำลังสะอ่อนกับเปอยู่
ยี่สิบห้าแล้ว
เอามาแก้มมาพี่ก่อนลูก
ตอนนี้สะอ่อนเปอยู่พอตอนนี้
อ๋อ สอน
เน่เน่
เอานั่นก็เอิ้นตอนนี้นี่นั่น
โอ๊ย
ยังกลางเอิ้นตอนนี้นี่
นี่นี่ถ่ายคลิปอยู่ดิ
เน่เน่
คือดอก
เน่เน่ต้องโตขาว
จังเลย
โอ้ใส่
หมานมาคือเจ้าของจ้ะ
เอ้ยพ่อโตสีขาว
สงสัยอยากไม่เรื่องเลยดิ
เน่เน่
โอ้ยหน้าปกสวยๆนะสามเดี๋ยวเถาเท่า
อ่ะ
มันน้อยเข้าไปลูก
แล้วก็
สามไอ้เท้าหน้าปกสวยๆก่อนเดี๋ยวจะส่งให้ทุกคน อันหนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยว
เอาเอาน้ำ
เห็นหน้าปกสวยๆ
นี่
บ้านนั่งดีเนาะติดถนน
ถนนน่ะ
ถนนเลยล่ะ
โคตรโคตรเลือดโคตร work เลยถนนน่ะ
เอามามาเลี้ยงตายสุดโต
อ่ะ
อ๋อใกล้
ว่านะครับถนนบ้านเพิ่นโอ้ย
อยู่ใกล้เมืองบ่
ไล่ตรงไล่ทางกว้างขวางนี่ดีเด้
สิบสี่โล
แก
ใกล้ก็
เอาเอาเอาไก่ตัวนั้นเป็นหยังบัดนี้ จ้าอย่าไปกวนไก่ลูก
อืม
เอาอ้ายไปไสละอ้ายไปไส
<laughs> เอาแม่เอาแม่อยู่โดนแล้วเดี๋ยวอยู่โดนแล้ว
เออเออเออ
อ้ายไปไสนี่ โอ้
อ่าอ่า
เพิ่นเพิ่นเพิ่นวิดีโอคอลหากันเดี๋ยวนี้นี่ วางเว้นนี่
โอ้เห็นอยู่อ่ะ
เออเพิ่นวิดีโอคอลหากันเดี๋ยวนี้
ใส่ล่ะนาวะ
เออ
ใช่ป่ะ
ไปใส่
บ่รู้ไปใช้บู
พ่อดิ
บ้านนี้เนี่ยก็
บ่รู้
ว่าง
เออ
พื้นที่กับกว้าง
อันนี้เพิ่นเล่นเพิ่นเล่นบางทีไม่เหมือนได้เดี๋ยว
อันนี้ก็โฮมเบิดมือแล้วเนี่ย
เออ
บักขามเนี่ยต้นบักขามเนี่ย
มันเบิดมือแต่กระแดดซ้ำอยู่
เนี่ยโฮมแบบนี้โฮมมัดมือลูก
ตอนนี้แบบเย็นจัดอะตอนนี้
สบายเลยแบบนี้
เย็นหนาว
เย็นเย็น
หนาวค่ะ
บ้าเครื่องเสียงไหม ว่ะ เวลาเออร้องเพลงกันร้องใส่ลำโพงนี่บ่
บ่
โอ้ยแม่มันแบบว่าแม่เสือไป
<laughs> เออได้ยินเบิด
ปี
หา
เมื่อวานป๊าด
ใหม่เราจะปีใหม่
ว่าเบิ่งแนวคิด
เราจะตอนปีใหม่
คุณแม่
ว้าวต้มไก่บ่
โอ้ยอยากกินอ่ะ
ยังใจเขาไปลดน้ำหนักค่ะลดน้ำหนักค่ะ
อื ม ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ไก่มันอ้วนบ่
<laughs>
ได้อยู่ลูกกินได้อยู่
ปุ่น
ได้อยู่
ว่าเป็นหมูเหรอลูกอ่ะ จริงจังเลยจริงจัง
จริงจังบ่
อากาศกำลังพอดีซ้ำนี่
มาฮอดบ้านแม่เสิร์ฟเลยของกินนะคะ
เมื่อแรงคือหนาวบ่แม่นี่
เมื่อคืนนี่สิบองศาเลยแม่อยู่อุดร
อืม
ถ่ายคลิปเนี่ยลูกๆพากันยืนโตแข็งอยู่ <laughs> ฟ้อนก็บ่ฟ้อนก็บ่อยากออกแหม
ลองเพลงกัน ลองเพลงกับลองว่าออกเสียงปากสั้นๆเนาะ
ร้องเพลงกับไปมือๆมีๆไปเลยอ่ะ หนาวอีหลีเมื่อคืนนี่
ขอนั่งก่อนมื้อ
<laughs>
บ้านเฮา
นี่นี่อันนี้ห้องน้ำบ่
ต้มไข่กับต้มไข่แล้ว
นี่นี่อันนี้ห้องน้ำบ่
แม่
บ้านเฮามานี่จักโลวะมื้อคืนหกสิบกว่าโล
อืม
บ่ไกลดอก
เปลี่ยน
ครับหกสิบกว่าโล
ในนี้
แก้ม
<laughs> แล้วคืออีหลี
จ้าใส่
แล้วไง
อย่าวิ่งเรื่องตีแก้ม
นี่ก็ถามหาแต่เอิ้นแต่นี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 ่เด้
อยู่บ้านคนนี้นะคะ
<laughs> อ๋อเขาบอกว่า
ว่า
อยู่บ้านคนนี้เนเน่
สัตว์เลี้ยงจะหน้าตาเหมือนเจ้าของ
ว่า
นี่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 
เมื่อคืนพ่อถ่ายคลิปกันเพลงที่วัด พี่ไอ้พวกไผมาคอมเมนต์ว่าหมูหน่อยสองตัวพุ่นนะ
<laughs> อ้วนนี่ดีพอแขนบักไง
มีแต่พูดอ้วนว่าซั่น
ซ้ำห้าวเขีย
แขน
ห้าวขาดิ
แขนแบบใหญ่
ว่าอ้วนดอก
ก็เป็นกล้ามเด้ไขมัน
ห้าว เออไขมันเลื่อนๆค่ะ
ว้าย
นั่งกินลูกนั่งกินเลยกินเลย
มากินข้าว
อืม
แม่มา แม่
แม่กินแล้วเนี่ย
พ่อดิพ่ออยู่ไสพ่อ
ออกไปในบ้านพี่รถไปก็บอกว่าแหม
อ๋อ
อืม
พี่ไปในบ้าน
เอามากินแม่เจ้าบ้านแม่
ไปไปกิน
มาเปิดเจ้าบ้านมาเปิด
เปิดก่อนเลย
บ่ได้ไอ้แพงเอามา
เพลงข้าวเหนียวออกมา
จะโมแล้วเนี่ย
วันนี้ไม่ย่ำสบายเลย
เออ <laughs> หาโมงละหาโมงสี่สิบ
กินแล้วก็จวดตัวเฮา
อืมบ่ไกลดอกเนาะ
บ่ไกล
บ่
หกเจ็ดโลนะคะ
บ้าน น้องกว้างขวาง
วันนี้เรามาบ้านเนเน่ครั้งแรกนะคะเนี่ย <laughs> อันนี้นี่เด้อเออโอเคตอนแรกบอกว่ามีมันนี่มามีละ
เออ
ใกล้บ้านใกล้บ้านที่เรา
ไอ้ลูกนั่งกินข้าว
กินเขาเลยกินกินกิน
อันนี้อย่างนะน้ำยาขนมจีนนะ
แม่น้ำยา
ไม่กินขนมจีน
จะได้กินคือกันเด้
ได้
อืม
กิน กินนมจีนจะกินอะไร
ต้มไก่
โอ้ย
ต้มไก่ได้วันนี้
เออต้มแล้วต้มไม่ดีมีหอนแม่กี่มีหอนแม่กี่ให้
เขาบ่กินใส่ซอสค่ะมันอ้วน
เอาเยอะว่ะ
อีหลีพี่กินบ่ใส่ซอส
กินจังไดกินบ่ใส่ซอสอ่ะ
สี่ห้ามื้อแล้ว
พี่เอาอันนี้ให้หนูหน่อย
ผู้ใดเป็นคนต้ม
ผู้ใดต้มแม่ต้มเด้
แม่บ่มันแม่นเนเน่ต้ม
แม่ ยาย ยาย
เออ
ยายต้มให้
นี่เด็ดนอนอย่างเดียว
อีหล่าเอาผู้ละหน่วยเด้ออย่าเอาผู้เดียวเด้อสามหน่วยเอาผู้ละหน่วยเด้อ
แม่นต้องกินทีละหน่วย เราจะผอมไปด้วยกันนะทุกคน
เออ
เดี๋ยวก่อน
เพราะว่ามีคอมเมนต์อยู่ว่ามีหมูสองตัวป้อนว่าซั่น
อืม
อุ้ยมีแต่ผู้อ้วนๆวันนี้เนาะนี่
หมูเป็นหมูแล้ว
เออ
บ่อ้วนดอก
เอ๊ะไม่เป็นหมีหรอเป็นหมีไหม
ตามที่ผมมาตาหักอยู่
เนเน่
จ้ามากินข้าวลูกมามามาจ้ามา
เออจ้ามาเร็วมา
มากินเขาแล้วปิ้งไก่
มามา
เดี๋ยว
จ้ามา
ปลา
เดี๋ยวอ้ายกลับมา
ผู้ใดเป็นอ้ายผู้ใดเป็นน้อง
ว่าเป็นไอายแต่ว่าผู้น้อยกว่าน้องปสาม
จักปี อืม
เนี่ย
อย่านะว่าอยากเถ่าด้วยเลย
ตัวได้ไหว
อ้ายน่าว่าเก่งได้ไปแข่งมาหันได้เหรียญทองพู้นเด้อที่รู้เด้อ
เอ้ยร้องเพลงนะเอ้ยบ่ธรรมดาเด้อ
เออแข่งร้องเพลงพู้นเด้อ
กูแข่งงูเดียว
บ่
เออ
เออ
เอาเพลงเป็นพร้อมบ่
งานหัตถกรรมเด้อลูก
แม่ร้องเพลง
ตามร้อยเลยตัวนี้
ที่เออที่แพงเคยไปไปงาน
แล้วแกะใครดีอะ
ร้องมวนก็หนูอีก
หัตถกรรม
เขาบอกว่าแกแค่ได้ตั้งแต่หน้าตาจะเป็นจั่งซั้น